สวัสดีครับ <coughs> คลิปหาสินค้าขายดีบน eBay ของ oatonline นะฮะประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 กลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนจะเข้าคลิปนะครับ ช่วงนี้เรามีกิจกรรมนะครับในคลิปของ oatonline ประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ แค่เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์นะครับเราจะมีการจับฉลากนะครับแจกใช้เครื่องมือฟรี Keyword Planner นะครับ10 วันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับคลิป 5 กุมภาพันธ์คลิปไหนก็ได้ครับเพื่อนๆยิ่งถ้าเกิดมี 3 คลิปคุณเม้นทั้ง 3 คลิปก็จะได้ 3 สิทธิ์ไปจับฉลากวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ขอโปรโมทคอร์สควบนะฮะ ebay Amazon ไม่ว่าจะเป็นจับมือทำหรือเรียนแบบดูคลิปวิดีโอนะครับถ้าลงควบนะฮะแถมเครื่องมือให้ทันทีเลย 30 เดือนจากปกติเนี่ยถ้าเรียน ebay ต้องแชร์เครื่องมือซื้อเครื่องมือเพิ่มถ้าเรียน Amazon ต้องซื้อเพิ่มแชร์เพิ่มแต่วันนี้ถ้าลงควบนะฮะหลักสูตร ebay Amazon รับทันทีเลยเครื่องมือควบ 30 เดือนฟรีๆจะบอกว่าจริงๆเครื่องมือ Amazon นะครับ1ปีใน 9,000 แล้วนะครับ อันนี้คุณได้ทั้ง ebay Amazon แถมไป2ปีกว่าคูณไปแล้วกันฮะ Amazon 2ปีก็ 18,000 แล้วครับมูลค่าเครื่องมือที่oatonline แชร์กับเพื่อนๆอยู่นะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับสินค้าตัวนี้นะฮะผมไปเจอมาในeBay นะฮะ 87.5 ดอลลาร์แล้วเขาขายไปได้แล้ว12 ชิ้นชั่วโมงละคนเลยเวลาคนเข้ามาดูวันหนึ่งเข้ามา20กว่าคน สินค้าประเภทนี้ซื้อได้ใน Lazada ในShopee ใน Lotus คนไทยหรือฝรั่งเนี่ยเขาไปกินหมูกระทะที่ต่างประเทศ 2,600 นะฮะส่งฟรีโอ้โหแล้วคุณดู ออกเรื่อยๆ Feb ออก Jan ออก2 December ออกไป3เห็นไหมครับออกเรื่อยๆทำ keyword ดีๆแล้วขายได้ตั้ง 2,600 บอกเลยราคาในเมืองไทยหลักร้อยหักค่าส่งไปกำไรหลายร้อยบาทและกล้าพูดว่าไม่ต้องสต็อกก็ได้เพราะเราสามารถเจอมันได้ใน Shopee Lazada และ Lotus นะฮะ Big C มีไหมมีหรือในโลกออนไลน์ต่างๆนะฮะ จับซื้อมือเปล่าอีกแล้วช่วงโควิดนะฮะ หาสินค้าพวกนี้มาขายดูนะครับ อ่ะ แจ้งโค้ดไว้ก่อนเลยย้ำเสมอนะครับเพื่อนๆนี่คนนี้นะฮะตั้งใจลงนะฮะเพียง2เดือนได้ยอดขาย 150,000 นะครับนี่คุณคนนี้นะฮะแล้วเขาก็พูดเสมอว่ามาย้อนฟังผมตอนแรกเขาเรียนตั้งแต่เดือนตุลาขายก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไม่ทำอะไรเลยตุลาพฤศจิกา2เดือนไม่ทำอะไรแต่มาฟังคลิปที่ผมพูดว่าลงสินค้าทุกวันอาทิตย์หนึ่งเขาลง6วันอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์ไปหาของ 2 เดือนครับ ยอดขาย 100,000 ครับ แต่นี่แจ้งตอนเช้านะ 98,000 นะครับ 9 โมง 9 โมงมา ตอนนั้นแจ้งประมาณเที่ยงคืน 9 โมงมาขายอีก 7,000 ขึ้นมาเป็น 150,000 นี่วันเดียวเลยนะได้ 7,000 แล้วคุณดูว่า ตั้งแต่วันนั้นที่เขาแจ้งผมมา ผมว่าวันนึงนี่ขายได้เกือบหมื่นเกือบหมื่น เดี๋ยวคุณดูยอด เดี๋ยวเดือนสักปลายเดือนกุมภาปลายเดือนมีนา ยอดขายก็จะขึ้น 200,000 ไหม แล้วตอนนี้ผมก็เชื่อว่าเขาเห็นยอดขนาดนี้ก็ต้องขยันลงทุกวันเพิ่มเติม ทุกคนทำได้ครับ ผมพูดเสมอทุกคลิปครับ ขยันหาสินค้าลงวันละชิ้น ขยันวิเคราะห์ keyword บวกกับเทคนิคที่ผมบอกว่าหาสินค้าเงินล้าน ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำได้ครับ ทุกคนทำได้จริง ๆ ครับ อ่ะ ปิดท้ายนะฮะ oatonline นะครับ สอน ebay Amazon สอนแบบจับมือทำสอนแบบดูคลิปวิดีโอ หากสนใจเรียนกับเรานะฮะ ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็การันตีคืนเงินสูงสุดถึง 100%หากเรียนกับเราแล้วขายไม่ได้นะครับ สนใจนะฮะ ติดต่อได้ และช่วงนี้ที่ผมบอกครับ เรามีโปร โปรนี่แบบโคตรแจกอะบอกเลยนะฮะ แล้วก็กิจกรรมด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวจับฉลากวันที่ 15 นะครับ แล้วก็โปร ebay Amazon ถ้าเรียนควบนะฮะ แต่ถ้าเรียนแยกเนี่ยคุณต้องซื้อเครื่องมือเพิ่ม แต่ถ้าคุณเรียนควบลงแค่ค่าเรียนอย่างเดียวครับ รับไปเลยเครื่องมือ 30 เดือน 2 ปีกว่าแถมดูแลตลอดชีพ อ่ะ สนใจฮะ ติดต่อได้เลยที่ 0661599399 QR Code ซ้ายคุยเข้ากลุ่มรับข่าวสารฟรีก่อน หรือถ้าเกิดเห็นคลิปนี้ยังไม่เรียนยังไม่ทำอะไร แค่ Subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจให้กับเรามากๆแล้วครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคลิปของ oatonline ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ